สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมนะโอ้ยเหนื่อยนะครับพี่น้องนะคลนนะครับไม่รู้จักพอนะครับทุกท่านเนาะอ่ะวันนี้นะครับพวกเราก็ คนมันสำปะหลังนะไปขายสองรอบนะครับ FC ทุกท่านเนาะโอ้ทั้งวิ่งหยอดน้ำกรดนะครับตอนแรกคิดว่าแม่มาต่อยจะไม่ไปหยอดช่วยนะครับพี่น้อง FC เอ๋ย
มันค่อยมือเนาะ
เพราะว่าแม่มาต่อยเหนื่อยนะเหนื่อยคนเดียวนะ FC ผมผมไม่เหนื่อยนะครับพี่น้อง FC เอ๋ย
ค่อยไปซื้อน้ำปั่นมาสู่เจ้ากินนั่นเด้
นะ นะโอ้หยอดได้ครึ่งหลายนะ
<laughs>
หยอดได้ครึ่งหลายนะครับแม่มาต่อยก็โผล่ไป
นี่ เอาอันมาเอิก
นะทุกท่านเนาะอ่ะวันนี้นะครับเนาะผมก็ไปขายมันนะเพิ่งกลับมากลับมาถึงนะก็ทำกิจวัตรประจำวันนะครับทุกท่านเนาะก็คือการ
ไปมุ่นเขากันนะ ต้องหามเอาไว้อยู่ถุง
รับมีด
ถือเข้าไปเบิดเลย
นะรับมีดกรีดยางนะครับนะได้สามเล่มนะเหลืออยู่หนึ่งเล่มเนาะอ่าก็พักก่อนนะครับพี่น้องเนาะเหนื่อยไม่เป็นนะครับพี่น้องก็ต้องพักนะครับ FC ทุกท่านเนาะ
หลายพูดหรือมาเนี่ย
อ่ะเย็นนี้นะครับนะก็จะขึ้นไปกรีดยางพารานะครับแม่มาต่อยก็ทำกับข้าวนะฮะ
พอ
FC เนาะนะตำเม้ง <laughs> ตำมะหุ่งนะครับพี่น้องตำมะหุ่งกินแรง <laughs> นะลุงนี่กาพูดแล้วครับพี่น้อง FC เอ้ยอ่ะเดี๋ยวพี่น้องฟังไม่รู้เรื่องนะครับอ่าลุงนี่ก็กำลังล้างผัก
มุ่นมาเอิก
นะครับพี่น้องเอ่อมุ่นมะเอิกนะฮะ FC ไปดูมะเอิกนะฮะ FC อ่าใครไม่รู้จักมะเอิกนะครับไปดูครับพี่น้อง FC เอ๋ยนะไม่มีนี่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 มะเอิกนะฮะ <laughs> วิธีมุ่นนะวิธีเอาอ่า
ใช่
คายมันออกเนาะนะจะทำแบบนี้นะฮะ FC ฝอยฝอยขันหม้อ <laughs> ฝอย <laughs> นะ
มาเฮา
นี่นะครับพี่น้อง FC มะเอิกเดี๋ยวโชว์มะเอิกหน่อยนี่ครับมะเอิกนะฮะหรือมะเขือคายไม่รู้มันเรียกไม่เหมือนกันเนาะทุกท่านเนาะไปมาไปไปไปเอ้าอันนี้ก็จะทำอะไรอีกนี่
ทอดไก่
ทอดไก่โอ้กินกับตำมะฮุง
กินกับตำบักหุ่ง ไก่
นะครับ
เหลือลำนะ
โอ้หอมผักเอ่อ
หอมไทย
หอมไทยหรือผักอีเป
ใบเลย
บอกนะครับนี่ครับพี่น้องหอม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 นะก็
มันเป็นน้ำแข็งอะนะมันเลยยากลืมเอาออก
จะกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวไปอาบน้ำนะฮะ FC เนาะกินข้าวทานข้าวเสร็จเนาะก็จะขึ้นไปทำการกรีดยางนะจกกรีดนะครับพี่น้องอยู่ที่ไร่ภูหลวงนะครับพรุ่งนี้ก็เก็บขายนะครับ FC ทุกท่านเอ๋ยนะโอ้ยทำงานเหมือนจะรวยนะครับทุกท่านเอ๋ย นี่เนาะแม่เนาะ เหมือนเหมือนจะโรย แต่ไม่โรย คำคำว่าโรยนี่สะกดเป็นอยู่เนาะ ทุกท่านโอ้ย อะว่ากันไป นะครับพี่น้องเอ๋ย อ่ะมาชมหลังบ้านกันต่อ นะครับนี่มะหุง นะมะหุงผม นะครับนี่ มะหุงนะฮะหรือมะละกอ นะครับโอ้ดกจริงๆนะฮะ มะละกอกระเทยนะครับพี่น้อง FC ดกมากเลยนะลูกใหญ่ๆลูกโตๆ นะครับอันนี้เอาไว้กินสุกนะสามลูกนะฮะ FC เนาะ ไว้ไว้กินสุกนะครับ อ่าอันนี้ก็แม่มาต่อยเนาะอ่าปิดไปตำนะ <laughs> โอ้ยไม่รู้ว่าเอ่อ FC จะฟังเข้าใจรู้เรื่องหรือเปล่าเนาะ นะฮะ นี่ปิดไปตำ นะครับอ่าอยู่ที่บ้านเจนานะฮะ FC ทุกท่านเนาะก็หลายหลายหน่วยทีเดียวนะฮะทุกท่านเนาะนู่นกำลังจะเป็นอีกนะครับทุกท่าน อ่าเป็นเรื่อยๆนะครับมะละกอต้นนี้โอ้ดกมากเลย นะส่วนมะละกอ พันธุ์นี้เนาะ ก้านแร่นะฮะ FC อ่าก้านม่วงๆนี่โอ้ไม่รู้เป็นอะไร นะครับ ไม่ดกเลย นี่มะละกอตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่มะละกอตัวเมียจะไม่ดก ส่วนมันนะฮะก็ยังเหลือ <laughs> นะครับพี่น้อง FC เอ๋ย นี่ส่วนมันเนาะ อ่าก็เหลืออยู่ราวๆ หนึ่งรถไถ นะครับ ทุกท่านเนาะเหลือราวหนึ่งรถไถ นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไม่ถอนนะฮะเดี๋ยวนู่นแหละวันวัน วันพุธเนาะให้แม่ให้ให้แม่ยายกับพ่อตาถอนออกกำลังกายเนาะ <laughs> นะออกกำลังกาย นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมติดงานเก็บเก็บยางนะครับ นี่เอามาดูตรงนี้กันต่อนะ FC นี่ ไม่รู้ว่า พี่พงษ์จะดูคลิปนี้หรือเปล่านะครับ นี่เอ่อมะนาว ที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ มะนาวลูกใหญ่ๆเนี่ยลูกละหนึ่งกิโลนี่ นะฮะพี่พงษ์ได้นำต้นมาให้ผมปลูก นะครับพี่น้องผมก็ทำการปลูก นะครับ FC ทุกท่านเนาะตอนนี้แตกยอดออกมานะครับพี่น้องนี่ครับ แตกยอดอ่อนออกมาแล้วนะฮะแสดงว่า มันติดแล้วเนาะรากมันเดินแล้วนะครับนี่ โอ้อยากเห็นลูกมันเนาะ ไม่รู้ว่ากี่ปีมันถึงจะเป็นลูกนะครับมะนาว ลูกใหญ่นะครับ นี่ พี่น้อง นี่ ส่วน ทุเรียนนะครับ นี่ทุเรียนของผมนะครับ ทุกท่านเนาะ อ่ายอดก็กำลัง แตกขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง นี่ นะยอดแก่แล้วก็แตก ยอดอ่อนนะครับ โอ้อันนี้ต้นนี้นี่ไม่ ไม่ใช่ว่ามันจะถึงสองปีหรอ <laughs> นะครับ เอ้ยนะปลูกสามต้นนะเหลือต้นเดียวนะอันนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะ มันจะโตได้ขนาดนี้เนาะ นะ อ่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเนาะอยู่หน้าคอกหมูนะครับแม่ยายเป็นคนปลูกนะเอ่อเพื่อนเอาไปปลูกสามต้นเหมือนกัน แต่ เหลือหนึ่งต้นนะครับ นี่อันนี้คือต้นมังมีนะฮะนี่พี่น้อง FC เอ๋ย ต้นมังมีนะหรือต้นขนุนนะครับพี่น้อง FC ก็เป็นลูกแล้วนะครับพี่น้อง FC เอ๋ยนู่น เป็นลูกแล้วนะฮะโอ้ นี่ มะมีเคียวนะครับทุกท่านเนาะ นี่เป็นลูก ไวมากเลยนะครับ นี่ ฮะมันเคียวป่ะ นี่ครับโอ้มันหงำเฮินนะ FC นะมันหงำเฮิน
เพื่อนหงำ
เออเฮินหงำไม่ใช่มันหงำเฮินเฮินหงำนะครับ เออมันไม่ได้รับแสงแดดนะฮะทุกท่านเนาะมันก็เลยเองนะ <laughs> มันก็เลยเองนะฮะ FC หรือเอียงนะครับพี่น้อง FC เอ๋ย เออมันเอียงไปหาแดดเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะสัพเพเหระกันนะครับเดี๋ยว อาบน้ำ ทานข้าว ทำงานกันต่อ นะพอจะได้นอนก็นู่นเลยครับพี่น้องสามสี่ทุ่ม นะครับ สวัสดีครับ